รถเกราะล้อยาง Panus R600 8x8 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ในปี 2026 ภายใต้โครงการ Blade 2026 ของกองทัพอากาศไทยถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย ยานเกราะรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Panus Assembly ซึ่งเป็นบริษัทของไทยอย่างเต็มรูปแบบ ได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีด้านการรบอย่างรอบด้าน ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบขับเคลื่อนและโครงสร้างตัวรถเพื่อตอบสนองต่อรูปแบบสงครามสมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รถรุ่น Blade 2026 นี้มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่ง ทรงพลังและดุดันตัวถังผลิตจากวัสดุเกราะผสมระดับสูง ที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะขนาด 14.5 มิลลิเมตร และแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้ท้องรถได้ โครงสร้างช่วงล่างแบบตัว V V-Hull ได้รับการปรับปรุงให้สามารถสะท้อนแรงระเบิดจาก IED ได้ดีขึ้นเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของกำลังพลที่อยู่ภายใน ยานเกราะนี้ยังผ่านมาตรฐาน MRAP Mine Resistant Ambush Protected ที่เน้นความปลอดภัยสูงสุดในเขตการรบที่มีความเสี่ยงสูง ภายในขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ กำลังสูงสุดประมาณ 525 แรงม้ารองรับน้ำหนักรวมประมาณ 30 ตัน และสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนแบบอิสระพร้อมระบบปรับแรงดันลมอย่างอัตโนมัติช่วยให้ปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเหมาะกับภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทย ทั้งป่าเขาที่ราบและพื้นที่ชายฝั่ง ในด้านอาวุธประจำยานเกราะ R600 รุ่น Blade 2026 ติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล RCWS ที่สามารถหมุนได้ 360 องศา และยกกระบอกขึ้นได้ในระดับสูงติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ร่วมกับปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และระบบยิงระเบิดควันระบบเตือนเลเซอร์ และระบบต่อต้านพลซุ่มยิง เพื่อการป้องกันรอบทิศทางทั้งในเมืองและพื้นที่เปิด ระบบกล้องและอุปกรณ์ตรวจการได้รับการยกระดับอย่างเต็มรูปแบบ กล้องภาพความร้อนทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบจัดการสนามรบแบบดิจิทัล ระบบนำทางด้วย GPS และการสื่อสารเข้ารหัสถูกติดตั้งพร้อมใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผู้บังคับการและพลยิงจะได้รับข้อมูลภาพจากกล้องหลายมุมผ่านหน้าจอพาโนรามา พร้อมเทคโนโลยี Multispectral Imaging เพื่อการตรวจจับศัตรูอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ภายในห้องโดยสารสามารถรองรับกำลังพลได้ถึง 11 นายรวมถึงคนขับผู้บังคับการและพลยิงเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้ทนแรงระเบิด พร้อมสายรัดนิรภัย 5 จุดทั้งห้องโดยสารบุวัสดุป้องกันสะเก็ดระเบิดและเสียง เพื่อความปลอดภัยและลดความเมื่อยล้าระหว่างปฏิบัติภารกิจ ระบบปรับอากาศภายในถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยโดยเฉพาะ จุดเด่นอีกประการของ R600 Blade 2026 คือโครงสร้างแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เช่น รถบัญชาการ รถลาดตระเวน รถพยาบาล รถยิงครก และรถต่อต้านรถถัง ระบบแพลตฟอร์มแบบ modular นี้ช่วยลดเวลาในการปรับเปลี่ยนบทบาท ลดภาระด้านโลจิสติกส์และเพิ่มความยืดหยุ่นในสนามรบ สำหรับการป้องกันขั้นสูงรถรุ่นนี้ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุน RPG ก่อนจะเข้าถึงตัวรถระบบนี้ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของกำลังพลในสถานการณ์รบที่มีอาวุธต่อต้านยานเกราะขั้นสูง ระบบฝึกจำลองสถานการณ์รบก็ถูกบูรณาการเข้ากับตัวรถเพื่อให้ลูกเรือสามารถฝึกซ้อมได้โดยไม่ต้องใช้ยานเกราะจริง ลดค่าใช้จ่ายในการฝึกและเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบสื่อสารภายในยานเกราะ Blade 2026 ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับระบบ C4I ของกองทัพไทย ซึ่งรวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลจากโดรน การติดต่อระหว่างยานพาหนะและศูนย์บัญชาการผ่านระบบเข้ารหัสแบบเรียลไทม์ แนวคิดแบบ Network Centric นี้ช่วยให้การวางแผนและการตอบโต้ในสนามรบมีประสิทธิภาพและแม่นยำมากขึ้น รถรุ่นนี้ยังมีความสามารถในการลอยน้ำผ่านพื้นที่น้ำตื้นหรือน้ำท่วมได้ โดยใช้ระบบขับเคลื่อนในน้ำที่ติดตั้งภายใน ซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศที่มีแม่น้ำหรือในสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมอีกทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในยังถูกออกแบบให้ทนต่อการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า EMP เพื่อให้สามารถใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ความสำเร็จของ Panus R600 Blade 2026 ยังสะท้อนถึงความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถออกแบบและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงได้ด้วยตนเอง ลดการพึ่งพาต่างประเทศและวางรากฐานสำหรับการส่งออกในอนาคต โดยเฉพาะในตลาดประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่มีความต้องการสูง ในด้านการบำรุงรักษาตัวรถติดตั้งระบบตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และอุปกรณ์อัตโนมัติแบบเรียลไทม์ช่วยให้ช่างซ่อมสามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้ล่วงหน้า ลดระยะเวลาหยุดใช้งานและเพิ่มความพร้อมรบในระดับสูงสุด ระบบอะไหล่และการซ่อมแซมถูกออกแบบให้สามารถทำได้ภาคสนามโดยใช้เครื่องมือพื้นฐาน รถเกราะรุ่นนี้ได้รับการนำไปโชว์ในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์หลายแห่ง และได้รับคำชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศ การทดสอบภาคสนามแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการไต่เขา ลุยน้ำและขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงเหนือความคาดหมาย เมื่อเปรียบเทียบกับยานเกราะของต่างประเทศในระดับเดียวกัน กระทรวงกลาโหมไทยจึงได้เริ่มทยอยบรรจุเข้าประจำการในหน่วยทหารราบยานเกราะและหน่วยเคลื่อนที่เร็ว รูปลักษณ์ของ R600 Blade ยังสื่อถึงความมั่นคงและความพร้อมรบ ตัวรถมีเส้นสายคมชัดทรงเตี้ยรูปทรงแบบสตีลและสีลายพรางที่เข้ากับภูมิประเทศไทยอย่างลงตัว รถเกราะรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจของไทยในการพัฒนากำลังรบที่ทันสมัยอย่างแท้จริง Dash Moto ได้ให้ความสำคัญกับการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกของรถคันนี้ในฐานะตัวแทนขององค์การปฏิรูปกองทัพสู่ยุคใหม่ สำหรับอนาคต Panus Assembly และกองทัพอากาศไทยกำลังวางแผนพัฒนาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบตรวจจับ AI การเชื่อมต่อกับโดรนและระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าสำหรับปฏิบัติการเงียบ ทั้งหมดนี้จะทำให้ R600 Blade พร้อมรับมือกับการสู้รบรูปแบบใหม่ ทั้งด้านไซเบอร์สงครามในเมืองและสงครามไฮบริด